สวัสดีตอนเช้าๆสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ตื่นแต่เช้า วันนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:23 น.นะครับผมออกเดินทางจากบ้านนะครับผมตื่นตั้งแต่ 3:00 นะครับ เพื่อที่จะไปติดตามตัวเลขจากวัดกุดแห่ บ้านนานกหงส์อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ จะเอาติดตามตัวเลขนะครับมาฝากท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกัน สำหรับหวยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาใกล้จะถึงทางแยกที่จะไป อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ จากนั้นก็จะ เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะ วิ่งตรงไปที่ อำเภอหนองหานนะครับแล้วก็จะต่อเข้าอำเภอพิบูลรักษ์ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไปถึงนะครับก็ ผมจะ อัปเดต สถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับที่วัดกุดแห่ เช้าของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวลือเกี่ยวกับ การหายตัวไปของ หลวงพ่อนะครับ วัดกุดแห่ ก็มีข่าวคราวนะครับว่าท่านได้หายไปบางคนก็ บอกถูกอุ้มไปนะครับ แต่ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก็เห็น ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับก็ได้ทำคลิป เกี่ยวกับ วัดกุดแห่นะครับก็เห็นหลวงพ่อนะครับท่านก็ได้ เรียกยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับที่ไปถ่ายทำคลิป เข้าไปประชุมนะครับเพื่อ ตกลง เรื่องการถ่ายทอดหรือการนำคลิปออกอากาศนำตัวเลขออกอากาศนะครับ หลวงพ่อท่านกำหนดเวลานะครับให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับที่ ไปทำข่าวทำคลิป ให้ปล่อยตัวเลขพร้อมกันนะครับในเวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับก็จะได้ช่วงน่าจะได้ก่อนเที่ยงนะครับ เหตุผลนะครับในการที่หลวงพ่อท่านให้ยูทูบเบอร์นะครับ ปล่อยตัวเลขช่วงเวลา บ่าย 3 โมงก็เนื่องจากว่า ถ้าปล่อยไปเร็วนะครับ เจ้ามืออาจจะอั้นนะครับก็จะซื้อกันไม่ได้นะครับ หลวงพ่อก็อยากจะให้ ทุกคนที่ไปที่วัดกุดแห่นะครับ เมื่อได้ตัวเลขแล้วก็ได้ รีบโทรไปหาซื้อนะครับบอกญาติพี่น้อง ให้รีบไปหาซื้อเอาไว้ก่อนที่เลขจะอั้นนะครับ คือถ้า ช่อง YouTube ปล่อยตัวเลขไปนะครับช่วงบ่าย 3 โมงเชื่อว่า เลขตัวนี้นะครับ ก็คงจะอั้นแน่นอนนะครับหรืออาจจะไม่รับเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับรอติดตามชม เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันช่วง ถ้าได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ ขับรถ เดินทางไป ที่วัดกุดแห่ก่อนนะครับเดี๋ยว ถึงวัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดในการรับชมคลิป อัปเดตสถานการณ์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันในทุกๆงวดนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว รอเจอกันที่วัดกุดแห่นะครับเดี๋ยวผมเดินทางก่อนนะครับ